สวัสดีคนดูนะฮะอยู่ผม TheWAgamer ตอนนี้อยู่กับ ฟอเรนสกินโอลิมปิกนะพอดีว่า มันให้ผม login สิบวันก็เลยอยากจะลองว่า skin เนี้ยจะพิ้วไหมก็นะ มาดูกันว่า skin มันจะพิ้วไหมโอเคเราชนกับ ทาร่านะ เฮ้ย ตกใจนึกว่าทาร่าป่าปะดูเดนิสป่ามองไปทาร่า นี่ไงเราเจอละ โอเคแล้วเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเยอะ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  อะลินลินป่ามานี่ได้ไง จังหวะนี้เจอคนแห่กำลาครับ เฮ้ยเราฆ่าได้เวลหนึ่ง เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ได้ damage ไม่พอ พอดีนี่จะโลกนะ โลกเล่นไม่เป็นกันแน่
The fight. Never letting go, gotta learn to grow.
ยิงแล้วไง แต่เมื่อกี้ตายอย่างโง่นะคนดู ตรงนี้มันก็เป็นการจัดฉากไงยังไม่เชื่อจัดฉากผมจัดฉากคนดู โอเคเราจะเล่นกันจริงจังซะแล้ว ทำขาย
お前はもう死んでいる。何？
ว่าไงจะลินดิส ทาร่าด้วย มาสะดุดอกพี่ทำไมฮะจะเอายังไงเรา โอเค เอาขึ้นไปตัดเลือดนะ เพราะว่าเราชนกับทาร่าอันตีมันเพิ่มเลือดเดี๋ยวมันก็จะสี่ละ โอ้ปิงปิงปิง รอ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 มันคนดู โอเค ลินิสมันจะไม่มาบนแล้วล่ะ ฉะนั้นเราจะเข้าไปดูป่าแดงมัน โอเครู้สึกมันจะอยู่นี่ น่าจะได้คิวนะ เฮ้ย เฮ้ย สวยเราได้คิวนะ คิกซี่ขึ้นมาเติมพอดีเลย อันนี้เราดักดักทาร่านะเพื่อทาร่ามันจะมา โอเคไม่ไม่รู้ว่าผมอยู่นี่ผมก็จะไปเลนเหมือนเดิมนะ เพราะที่ดักมันมันมาก็อาจจะได้คิวโอเคแต่มันรู้แล้วว่าผมเลยไปป่ามัน มาสิทาร่าเข้ามา โอเคมันจะไม่เข้าตีนกรอนะ ถ้าคลิปกระตุกก็ขออภัยด้วยนะเพราะว่าผมใช้มือถืออัดนะไม่ได้ใช้พวกพวกคอมอะไรแรงๆอย่างนี้ นี่ไงกว่าไปแล้วมันเพิ่มเลือด เฮ้ยตาลทำไปเล่นตานะเฮ้ย อือหือตาย execute ว่าต้องใช้การปาดอกมันคิวเล่นเลย แล้วต้องปาคลิกข้างหลังอะใช้สมาธิสูงมาก ฉะนั้นอาจจะพูดน้อยหน่อยนะก็ขออภัยด้วย ลินิดเมื่อกี้ลินิดอยู่พุ่มนี้ แน่นอนว่าเราจะไม่บวกนะ ถ้าเรายังไม่เห็นทาร่าหรือลินิดโผล่เลนล่าง ทาร่าไปเอานกเหรอ ลินิดยังไม่โผล่อะ เอาเงินก่อน เฮ้ยร้านนกได้ด้วย อ้าวปิงปิงปิงอ้าวอ้าวปลาดอกว่าวเลยเวนเอ้ย โอ้ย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  ทำไมมันไปเติมแต่เลนล่างเฮ้ยเลนบนก็ช่วยกันมันก็ได้นะป่ามันยังมาเติมบนเลยเพื่อน เกินไปว่ะเอ้ยอย่างเงี้ย เติมกันแต่บนไม่ช่วยป่าเลยวะ ป่าโดนกระทืบอยู่เนี่ยไอ้กูไม่เล่นป่านี่วะเอ้ยโอ้โหคนแข็งไม่ติด สุดยอด แหวนเอ้ยคลิปกูมึงให้มั้งเฮ้ย อย่างงี้ฟอเรนก็จนตายดีเวน ก็เข้าใจว่ามาช่วยแต่ ยาวคลิปดิ ก็จนดิเฮ้ย แม่ เราจะขึ้นหมัด ไอ้หมัดนี้ อ๋อก็ไม่ติดเวรกรรม มาจังหวะนี้ เอามันปิง ตายสวย นี่ขนาดเน็ตปิงนะยังลำโดนเลย แม่นจริงๆจะกลับทำไมเนี่ยเลือดก็เต็มอยู่ โอเคเราแดงมันก่อนนะ ทาร่ามา เราไว้กว่านะ เอ้า ตีไว้กว่าโดนได้ไงวะ โอ้โอ้โอ้อันนี้เวทหนัก เอากดแข่งไม่ติดอีกแก เออแปลกเนาะ อ่ะอ่ะอ่ะเอาไปจะอ่ะเอา เอาเอาอย่างงี้เหรอ เอางี้เหรอ ยอมพี่งี้เหรอ ก็หมดเวลาสมควรแล้วก็ขอปิดคลิปเพียงนี้บ๊ายบายเฮ้ยแต่มัน มันเร็วไปปะวะ เออ